ทุกชนิดนะครับ ต้องใช้ตัวนี้ครับ ไทอะมีทอกแซมนะครับ ใช้ได้ดีมาก ผ่าดอกได้ด้วยนะครับ ไทอะมีทอกแซมนะครับ สารตัวนี้เป็นสารกลุ่ม 4A นะครับ ผ่าดอกได้ครับพี่น้อง กำจัดจำพวกเพลี้ยปากดูดทุกชนิดนะครับ ตัวที่สองครับ ตัวนี้เนี่ยเก่งเรื่องหนอนกำจัดพวกเพลี้ยได้เหมือนกัน แต่เก่งเน้นเรื่องหนอน หนอนทุกชนิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนอนชนิดไหน ต้องใช้ตัวนี้นะครับ ผมจะเอามาผสมกันกับไทอะมีทอกแซม อีมาเมกตินเบนโซเอตนะครับ เป็นสารกลุ่ม 6 สารตัวนี้เนี่ยเก่งเรื่องหนอนนะครับ ตัวที่ 3 ตัวนี้ขาดไม่ได้นะครับ เป็นสารคุมไข่ ยาคุมไข่นะครับ คุมไข่จำพวกเพลี้ยจำพวกแมลงจำพวกไข่หนอนทุกชนิดนะครับ ลูโพรเพซิน เป็นสารกลุ่ม 16 เป็นสารคุมไข่ ยับยั้งการลอกคราบ ยับยั้งการฟักตัวของไข่แมลง ไข่เพลี้ย ไข่หนอนทุกชนิดนะครับ ทุกครั้งที่เราพ่นสารกำจัดพวกเพลี้ยพวกแมลงเนี่ยนะครับ เราก็จำเป็นต้องใช้สารตัวนี้บวกเข้าไปด้วยนะครับ เพื่อเป็นการคุมกำเนิด ไม่ให้จำพวกเพลี้ยแมลงหนอนจำพวกไข่เนี่ยมันฟักตัว มันลอกคราบออกมาเป็นตัว มาชอนไชกินมาดูดกินพืชของเรานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในการกำจัด เราจะฉีดพ่นเฉพาะสารกำจัดอย่างเดียว มันได้ไหมมันก็ได้ มันก็ตาย แต่ถ้ามันวางไข่ไว้นะครับจำพวกไข่จำพวกตัวอ่อนเนี่ยมันไม่ตายเนี่ยมันก็จะลอกคราบ มันก็จะฟักตัวออกมาไต่มาตอมมากินพืชของเรานะครับ เพราะฉะนั้นมันจำเป็นมากๆนะครับสำหรับยาคุมไข่เนี่ยไม่ว่าท่านจะฉีดสารชนิดไหนกลุ่มไหนก็แล้วแต่นะครับ เราต้องใช้สารจำพวกคุมไข่ไปด้วยนะครับ สารคุมไข่มันก็มีมากมายหลายกลุ่มหลายยี่ห้อนะครับ แต่ส่วนมากมันจะอยู่ที่กลุ่ม 16 นะครับ ผมก็จะเลือกใช้อยู่ที่ตัวนี้แหละครับบูโพรเพซินนะครับ กลุ่ม 16 คุมไข่ได้ดีมากนะครับผสมกันเลยครับ ทั้ง 3 ตัวนี้นะครับ ไทอะมีทอกแซมกำจัดพวกเพลี้ยจำพวกแมลงจำพวกเพลี้ยพวกแมลงปากดูดทุกชนิดนะครับ เป็นสารกลุ่ม 4A ส่วน